สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ ตัวเต็งม.ปลายพ่ายสาวม.ต้น มาชมครับตัวเต็งม.ปลาย เป็นไงครับกระดานที่หนึ่ง สาวม.ต้นก็มาหลายครั้งแล้วนะครับมาโชว์ฝีมือครั้งนี้อีกครั้งหนึ่ง ผลจะเป็นอย่างไรกรณีแข่ง4กระดานครับ แข่ง4กระดาน ฝีไม้ลายมือของเธอสาวม.ต้นก็ รุดหน้าไปเรื่อยๆนะครับ คือว่า ยิ่งเล่นยิ่งคม คราวนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ วันนี้สู้กับม.ปลายตัวเต็งม.ปลายคุณอานะครับ เรตติ้ง 1,482 ไม่น้อยครับ ตัวเต็งม.ปลาย 1,482 กระดานที่หนึ่งนะครับ เป็นอย่างไร จบยังไงนะครับขอบคุณทุกท่านที่มาให้กำลังใจ อีกเช่นเคยนะครับ ก็จะเสนอ หมากฮอต ขั้นเทพโปรแกรมหมากฮอต ออนไลน์นะครับไปเรื่อยๆนะครับ แฟนคลับบางท่านก็บอกว่า บางคู่ ก็มา ติงนิดหนึ่งนะว่า เทพตรงไหนนะ บางที บางเกมก็ง่ายๆนะว่าเทพตรงไหน ก็หมากฮอตขั้นเทพนะครับโปรแกรมหมากฮอตขั้นเทพก็เทพตรงที่เป็นโปรแกรมหมากฮอตขั้นเทพนะครับ ส่วนผู้เล่นจะ เก่งบ้าง ขั้นเทพ ไม่เทพสมชื่อก็แล้วแต่โปรแกรมนะครับ ก็มีโปรแกรมที่ แข็งแกร่ง มาตรฐานสูงอย่างระดับเซียนก็มีนะครับ อันนี้ตัวเต็งม.ปลายครับอันนี้ นี่ครับ สาวม.ต้นก็เข้า สู่ฮอตเหมือนกันนะครับ ไม่รู้ว่าใครจะมีไหวพริบปฏิภาณดีกว่านี่สาวม.ต้น รีบแลกเลยครับ เอาความได้เปรียบ ของหมากนี่ก็ขึ้นสูงกว่า ไว้ก่อนนะครับ ไปสังเกตครับ หมากขึ้นสูงกว่าได้เปรียบ ได้เปรียบหรือไม่ก็ดูครับดูต่อไป นี่ครับป้องกันตัวเองได้ดี ตัวเต็งม.ปลายก็ยังไม่ใช่เซียนนะครับ อย่าไปคาดหวังว่า ท่านจะเป็นเซียนหรือว่าเป็นผู้ที่เก่งกาจนะฮะระดับม.ปลายเนี่ยก็ถือว่า ยังมีข้อบกพร่องนะฮะ ก็เป็นโปรแกรมที่ให้สามารถ เล่นได้นะครับ เป็นโปรแกรมที่ สู้ได้นะครับ เป็นโปรแกรมที่หนักๆอย่างโปรแกรมของ เซียนเท่าอาจารย์ปู่นี่โปรแกรมหนักครับผมโอ้มานี่พลาดแล้วครับม.ปลายตัวเต็งม.ปลายพลาดแล้ว ยังไงครับไป19นี่ครับ แรกให้กิน2แล้วกิน2คืนแล้วก็จัดการฮอตด้วย เรียบร้อยแล้วครับกระดานที่1นะครับ สาวมอต้นขึ้นนำ 1-0 ครับ กระดานที่2วันนี้ เกมสนุกครับ อย่างนี้สนุก ไม่จืดชืด ดู สาวมอต้น รัดกุมมากนะครับ ระวังตัวอย่างดี ทำให้พลาดยาก ต้นเกมมาดูสูสีกันนะครับแต่ว่าปลายเกม ใคร จะมีอะไรที่ดีกว่า ครับใครจะมีอะไรที่ดีกว่าก็ย่อม จะเห็นกันในช่วง กลางกระดานไปหาปลายกระดานครับ ครับเยี่ยมมากครับ สาวมอต้น ออกตัวแต่ละตัว นี่ครับดู ปลายทาง ดีขึ้นมาแล้วสาว มอต้น เนี่ย ไอ้19ก็โอเคเลยครับ นี่ครับสุดยอด กินฟรี โน่นเข้าฮอตครับ ต้องมีการแลกให้กินอีกครับ กิน2เสีย1โอ้โหครับก็ คงกำชัยชนะไว้อีกกระดานหนึ่งแล้วครับสำหรับสาวมอต้น นะครับ อันเทก็ยังไม่กิน จบในกระดานนี้นะครับ สาวมอต้นขึ้นนำ 2-0 ครับ จบกระดานที่3กับ สาวมอต้นก็ โชว์ฝีไม้ลายมือได้2กระดานแล้วนะครับกระดานที่3นี้จะเป็นอย่างไร ด้านที่3นี้สูสีกันครับ อยากกิน2ช่วงนี้ก็ดูเหมือน จะมีภาษีกว่านิดๆนะฮะสำหรับสาวมอต้น แต่ว่าหมากเท่ากันนี่ก็ คาดเดายากครับ โอ้โหคงจะ มีโอกาสเสมอสูงครับ เดินต้องรีบเดินเข้าฮอตตัวที่2โอ้โห โอ้โหฮอตไม่หลบนะครับก็โดน คาฮอตแล้วนะครับก็กลายเป็นมา หมากเสมอกันนะครับไม่เป็นไรด่านนี้ จบลงด้วยเสมอกันครับ มาชมกระดานที่4กระดานสุดท้าย ครับตัวเต็งม.ปลายก็มีอะไรดีอยู่นะครับ เรียกว่าเอาตัวรอดได้ในกระดานที่3ด่านนี้จะเป็นอย่างไรดูด้วยครับ การเส้นด้วยนะครับ การเส้นให้กินฟรี บางทีการเส้นก็ได้ประโยชน์นะครับ บุกเข้าไปเลย รอจังหวะที่ ขั้นเทพพลาดนะครับ นี่นะครับขั้นเทพ มา หนุนอย่างนี้ก็ ทำให้ได้สามารถแลกกินสองได้นะฮะ กินสองได้ก็ สว่างแล้วครับสดใสที่จะเป็นฝ่ายชนะในกระดานนี้ สำหรับสาวมอต้นครับ แต่ว่าหมากก็ยังเสมอกันอยู่ครับหมากสูสีเสมอกันอยู่ ต้องหาทางที่จะได้เปรียบ ไป19เลยครับ ไป19เอาครับแลก กินนะครับนี่ก็ลอง พยายามนำหมากให้สูงขึ้นไว้ ไปเลยครับ15นี่ครับ ถูกต้องแล้วครับคราวนี้เซียน ขั้นเทพอย่าพลาดนะขั้นเทพพลาดแล้วครับขั้นเทพพลาดแล้ว นี่ครับ สู่ค่าฮอตเรียบร้อยแล้วนะครับ จบเกมสาวมอต้นชนะสวย 3-0 ครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ